เรียบ้านนั่นปลูก
ตอนนี้ตัดเบิดแล้ว
ตัดจับมาได้
โอ้คุณเบิ่งเราสิขุดให้เบิ่ง สองเดือนก็เป็นหัวแล้ว ถนนสายวัฒนธรรมทุ่งเกี้ยงแล้วพูนครับมันก็สิยาวลงไปพุ่นแหละเดี๋ยวสิพาขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปพุ่นเนาะครับเนาะตอนนี้เขาบ่กล้าย่างไปเจ้าถิ่นมอง เอาเลยกินข้าวกับหยังเนาะครับ <laughs> วิ่งไกลแล้วอะ พุ่นอุ้ย
เอาทางไต่นะพ่อ
อื
ฮะ
ม
เอาทาง
เออ
เก็บใหม่ๆเก็บขึ้นมาต้มใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บเมื่อเช้านี่ครับ
เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวบ่ครับ
ข้าวเหนียว
อุ้ย พุ่นเบิ่งสวนข้าวโพดเล่า แล้วสิเฮ็ดแบบหลายรุ่นเก็บอยู่นี่บ่ครับ
เออเก็บตัวนี้เนี่ย
เก็บให้นี่เนาะแปลงนี่โอ้
ปลูกทั้งบ้านพุ่นแน่แก้มบ้าน
พุ่นน่ะ โอ้แค่บ้านพุ่นกับแม่นเด้อครับเด้อ
หลายสวน
มีหลายสวน <laughs> แต่ว่าไม่เฮ็ดหม่องขายอยู่นี่เนาะมันทิ่มทางเหมาะเลยเด้อครับเด้อ
ขายอยู่บนทางนะขายทั้ง
อื
ส่วนนี้
บ้าน
ม
รถผู้ผ่าน
เก็บนี่ต้มนี่ขายนี่เลยนี่
อ๋อครับ
ครับ ต้มให้ก็เจ้าเห็นพร้อมอยู่
ต้มบอมต้มสดๆเลย
หลายรุ่นต้นรุ่นใหญ่ก็มีเก็บได้ละ
รุ่นใหญ่
รุ่นกำลังเกิดใหม่ก็มีนี่
รุ่นน้อยกำลังขึ้นนี่
ย่างไปเบิ่งสวนข้าวโพดเล่าจักหน่อยก่อนครับ โอ้ย
ขออนุญาตผมนะครับ
ไปเลยครับไปเลย
ปลูกเต้นแบบอันนี้คือข้าวโพด
พูนบักอีหยังพุ่นน่ะบักอื้อก็มีฟังทางพุ่น
มีหมากโก้มีหมด
โอ้ บักอื้อบักโม่ก็มี <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง
หลายที่แท้ๆผมไว้
<laughs> ปลูกบ่ไหวบ่มีน้ำหด
น้ำหด
ครับ
รุ่น กำลังที่อันนั้นออกหน่วย กำลังเป็นฝัก ตัวนี้
พี่น้องแล้วก็เฮ็ดเพิ่งข้างทางนี่แหละ ต้มแบบใส่กะละมังเลย ต้มใส่กะละมังเลย แบบบ่ต้มก็มีไผสิเอาไปต้มเองให้เพิ่นต้มให้ก็มีนะครับเด้อ ฟักใหญ่ๆเลย บ้านทุ่งเกี้ยง พูนครับบ้านทุ่งเกี้ยงอยู่ทาง บ้านเฮาเฮาตรงไปนี่เฮาสิไปบ้านใดครับ
ไปหน้าตาลจ้ะ
อำเภอนาตาล โอ้อำเภอนาตาล ครับพี่น้องอำเภอนาตาล โอ้เพิ่งเราเฮ็ดขาย บ้านทุ่งเกี้ยงนี่ก็อำเภอนาตาลแม่นบ่ครับตำมันขึ้นตำบลอีหยังครับ
ตำบลพระลาน
ตำบลพระลาน
โอ้ตำบลพะลานอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ที่มึงดู
พุ่นโอ้ใหญ่เลยซีมน้ำฮ้อนๆเลยแก้ใหม่ๆพุ่นน่ะอายห่วยๆอยู่
ซิมมึงซิมมึง
ต้มแตะเช้าแล้วเราว่าโอ้ในเต็มดีขนาดเด้อครับเด้อเบิ่งเนี่ย
ครับผม
ฮ้อนๆเลยข้าวโพดข้าวเหนียว พี่น้อง อืม อืมมันก็แซ่บแล้วมันหวานต้มใหม่ๆ <laughs> หวานดีขนาดพี่น้อง
ครับธรรมศาสตร์เลย บริปรุงแต่งหยัง
ครับอันอันบ่ทันได้ต้มนั่นถุงจักบาทกันครับ
ไอ้
นั่น
ตัวนี้บ่ถุงละยี่สิบบาทครับ
โอ้ถุงละยี่สิบบาทถุงละเก้าบาทเด้อครับเด้อ
มันนั่นน่ะ
มันแขวบองมันบ่งามจังซี่บ่ครับ
มัน มันบ่งเห็ดครับมันบ่งเห็ดทำให้ต้มมันก็
มันก็เลยได้หลายเอาไปต้มเอง
สมมุติว่าหาถุงขายมันก็ไปมันเมาเขาเจ้า
ครับ
แกเขาเจ้าเห็นนั่นนี่ใกล้กลัว
<laughs>
เขาเจ้าก็ซื้อเอาสดแบบนี้
ครับก็เดี๋ยวก็เลือกเอา
ครับ
หวานขนาดพี่น้อง เยี่ยมด้วย
เอาเลย
พ่อใหญ่เราซิมหวานขนาดครับ
ไอ้ที่นี่
ต้มเอาใหม่เลยออกจากเตา
อืม
น้ำบานทั่วบ้านเลย
ประกวดหมู่บ้านสวยงามดีครับ
ครับ
บ้านทุ่งเกี้ยงนี่บ่ครับ
มันทุ่งเกี้ยงครับ
เพิ่นเคยประกวดได้บ่ครับ
ได้ ได้อันดับหนึ่งครับ
โอ้หมู่บ้านสวยงาม
ของจังหวัด ครับผม
เพิ่นก็เลยเฮ็ดน้ำกันหัวกันหัวเป็นปลูกผักปลูกมีไปนำ
ปลูกผักปลูกหยัง
โอ
ทั่วข้างบ้านเลย้ทั่วบ้านเลยครับ
อ่ะเออเออพะเฮา
บ้านเพิ่นสิมีศูนย์โอท็อปเด้
ลองเข้าไปเบิ่งครับ เฮาลองเข้าไปเบิ่งในบ้านทุ่งเกี้ยงคือพ่อใหญ่ละว่าหมู่บ้านสวยงามปะไปนำกันเลยครับผม
อืม
นะพี่น้อง หลังจากเขาซิมข้าวโพดพ่อใหญ่เราแล้วโอ้หวานดีขนาด ข้าวโพดตัดมาใหม่ๆต้มใหม่ๆแซ่บครับผม แล้วว่าในบ้านทุ่งเกี้ยงก็มีคือกันเนาะเขาเอาปลูกผักปลูกกะหล่ำนะพี่น้อง นะฮะ ลองเข้าไปเบิ่งนำกันครับผม บ่ต้องเคยเข้าไปจ้าเถื่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ตะขับรถผ่าน ลองเบิ่งว่าเป็นจังไดผ่านทุ่งเกี้ยงตำบลพะลาน อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับผม หนทางเข้าไปก็สิอยู่หิมหิมห้วยตัวนี้ เรื่องห้วยหยังเนาะนี่ผมว่า โอ้ยฝุ่นหนทางไปน้ำห้วย
ทางของบ้านเรื่อง บ้านเรียก อำเภอนาตาล
โอ้ยย้อนแสง
คือข้าวโพดกับพ่อใหญ่ไปขายอยู่ข้างทาง
เต็มองศาเลย
โอ้ยว่ายังไงอย่าง จะเป็นเขานี่มั่ง
เขาเพื่ออย่างที่งามเลยนะ อย่าเรียกว่า เพิ่นเป็น หมู่บ้านเพิ่นประกวดหมู่บ้านสวยงามหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โอ้ป่าข้าวโพด
เออ
เขาสิไปทางไหนนี่
เฮ็ดดอกว่า
ไปไสไปไสนี่
ไปที่ก็ได้
กลุ่มสอง
นั่นแล้วเด้อ
ลงไปก่อนเนาะ
เออ
ลงข้างล่างก่อนพี่น้อง
ว่าผมไป เสียงพาเบิ่งบรรยากาศ โอ้บรรยากาศแบบเลยงามเลยพุ่นน่ะ อ๋อตรงไห้ตรงหน้าอันนี้คือกับปลูกถั่ว
โอ้ยพูดอ่ะ
ปลูกผักปลูกยางมันหยังหลายแนว
ทั่วดินอุ้ยผัก
จอดเนี่ยจอดเนี่ยจอดเนี่ยจอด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 ห้ามจอดจอด
ฮะ ชาร์จไฟ
ใช่เอา
อืม
โอ
โหลดนั่น
้เป็น
ครับ
ถึงกระโบดนั่นแหละก็ของเจ้าหน้า
หมู่บ้านประกวดได้ที่หนึ่ง
อืม
เพิ่นนั่นแหละ
ครับ
อันนี้ของเพื่อนนี่
แม่นครับเพิ่นคือว่ากะหล่ำในบ้านเขาเจ้าก็ปลูกตอนนี้เพิ่นตัดเบิดแล้วบ่ครับ โอ
จับบ่ได้ดิ
้ โอ้ตัดไปงานปากแซงเสียดายเด้อเนาะ
<coughs> เฮ็ดประกวดก็ได้ที่หนึ่งอยู่ด้วยแหละ
อืม โอ้คือสิงามคักเนาะครับเนาะเป็นแถวกะหล่ำแถวหยังเนาะอืม
เรียบ้านนั่นปลูก
โอ้ตอนนี้ตัดเบิดแล้ว
จัดมาได้
<laughs> โอ้ยเสียดายเด้อพี่น้องแต่ว่าเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกหามันยังหลงเหลือเนาะ
อืม
จังสิเข้าไปเบิ่งครับ
เป็นหมู่บ้านประกวดเพิ่นประกวดเอียงก่อนได้ที่หนึ่ง
ยายเราว่า ประกวดหมู่บ้านสวยงาม
หมู่บ้านสวยงาม
หมู่บ้าน
อืม
เศรษฐกิจพอเพียง
สวยงามนะ
ครับ อื
โอ้
ม
โอ้
เอาเบิ่งสวนผักเรา
มันก็มีหมด หมด
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ งามขนาดสวนเรา โอ้โหสิแม่นเจ้าของสวนเราเหรอคือ ค้อยกับค้อนกับแปงเหลืองค้อนเสียม
แล้วให้แล้วหน้า
โอ้ย พี่น้องเบิ่งนะ
โพดปลูกผักหมกอื้อหมกแตง
ข้าวโพดเรา อุ้ย
ผักบัวผักหอมหลายแนว
นี่แหม่ปักทั่วดิน ทั่วดินคืองามเด้อพี่น้อง จังน้อยก็ได้ถอนเลยเด้อนี่มีเม็ดล่ะ บักทั่วดิน
โอ้ ปลูกเป็นผู้น่าอยู่เนาะ
โอ้ย
สวนก็ดิน
พี่น้องเราเฮ็ดดีดีเลย ขี่มอเตอร์ไซค์มาโอ้ย คุณนะโอ้ย ยาย โอ้ยายสวัสดีครับสวัสดีครับยายเฮ็ดหยังครับน่ะขุดมัน โอ้ย พี่น่ะห้อยนี่ก็ห้อยขุดไปแล้วแม่นบ่นี่รอบนึงยาย โอ้ย
มันถอนเลยนี่
คือต้นน้อยๆนึงคือมีหัวเหรอบ่ไปเบิ่งน้ำเหล้าดู
มันเลยนี่ โอ้
พุ่นน่ะหัวบักงามนึงพี่น้องเอ้ย
มันแก่ พอดีมาขอยายเพิ่นกำลังขุด กำลังขุดบ่ยายนี่
จ้า
โอ
โอ้
ย้
เพิ่นขุดมันแก่
เฮาปลูกได้จักเดือนนี่ครับ
สองเดือน
สองเดือนก็เป็นหัวใหญ่แหละ
เป็นหัวเลยนี่
ขึ้นเลยฮะ
โอ้
โอ
ยายป้ลูกเองบ่ครับ
ลูกแล้ว
โอ้ลูกปลูกยายก็ดูแล
สวัสดีครับ
โอ้ ครับ
ขออนุญาตนะครับ
เออ มันก็หัวใหญ่เด้อเหรอเนาะยายเนาะ อืมคุณเบิ่งเราสิขุดให้เบิ่ง
โอ้
สองเดือนก็เป็นหัวแล้ว
เป็นแล้วขายแล้วหลายมือแล้ว
อื ม หลังจากเขาเกี่ยวข้าวแล้วนี่บ่ครับเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็มาขุดเอ้ยไถปลูก
โอ้เป็นหัวเลย
เนาะ
พอดีเลย หนึ่ง
ต้มเน้นอ้อยต้นน้อยๆนึงก็เป็นหัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเป็น
โมเป็นเครือก็เป็นหัวดีเนาะ
เอ อ จนได้ขุดแล้ว หัวพอดีเลยซ้ำนี่
โอ้
เอองามขนาดนี้แล้วกำลังขุดมัน พุ่นเราเฮ็ดเป็นสวนเกษตรพอเพียงเด้อครับเด้อ มีเบิดพุ่นนะกะหล่ำผักกระจ้อน บักทุนดินจักหน่อยก็สิได้ถอนแล้วผมว่านี่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วแล้วว่า พุ่นข้าวโพดข้าวโพดกะแม่นบ่ครับยายพุ่น
แก้ว
ข้าวโพดกระแมนเมด
ข้าวปุ้นกับกะหล่ำผักบัว
โอ้ ย
ผักบัวผักกระเทียม
ข้าวโพดโอ้ยปลูกหลายแนวเนี่ยนี่ครับ
เฮ็ดเบิด
มัก ที่สอง
โอ้ ของบ้านทุ่งเกลี้ยงเฮานี่เดี๋ยวที่หนึ่งของจังหวัดอุบล อ๋อ ประกวดหมู่บ้านสวยงามเด้อครับเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งในหมู่บ้านเพิ่นว่ามีปลูกกะหล่ำปลูกหยังงามงาม
กำลัง บ้าน
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นตัดเบิดละไปขายไปปากแซงมาซั่นมาบ่ทัน
แน่ เออมากัดสิสิย่างเป็นบางส่วนนะ
โอ้ ย ครับเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่หามันยังหลงเหลือ
ส่วนไปเบิ่งข้าวโพดฟักไง
โอ้ ย ข้าวโพดฟักใหญ่แล้ววะ โอ้ยไปเบิ่งข้าวโพดกันได้แล้ววะ
คอยเติมไปอยู่
ครับ
หนทางสุด
โอ้ แม่นอันกับพ่อใหญ่กับลูกสาวนั่นบ่
ต้นซุ่มนั่น จ้า
ไปซื้อมาแล้วว่าคันนี่เราเห็นซิมฟังหนึ่งซื้อมาผู้ละถุงสองถุง แล้วว่าปลูกอยู่พุ่นละหักมาต้มมาโอ้นี่แสดงว่าสวนนี่ที่สันเล่าไปต้ม
เออสวนเมีย้แค่มองต้มกับสวนพยาบาล
โอ โอ้ โอ้
สวนเมียพ่อบ้าน
แล้วก็ซื้อมาอยู่ว่าอยู่ตีนบ้านพุ่นหักมาว่าซั่นแล้วกำลังต้มพอดี
นะ
โอ้ มาถึกสวนเราอยู่เว้ย แล้วกำลังต้มสุกพอดี กลับเราไปซิมฟักหนึ่งวันนี้ก็เลยซื้อน้ำเหล้าสองถุง หวานดีขนาดนี้ได้เพราะว่าตัดตัดไม่ไหมล่ะต้มเลยนะครับ
ละร้อย
โอ้
ที่เพิ่นตัดไปขายน่ะ
แม่นนี่ล่ะ
จาก
แม่นซื้อนี่ล่ะต้นนี่ล่ะเขาซื้อ
โอ้เราสี่มานี่
ว่าอยู่ตีนบ้านว่ามันบ่แม่นสวนนี่แต่แต่สวนเรา ที่เขาซื้อข้าวโพดน้ำเหล้าบางต้นคลิปแล้วพี่น้อง
จากทางนี้ไปต้มพุ่น
ต้ม เอาไปต้มอยู่พุ่นเพราะว่ามันอยู่หน้าถนนใหญ่อะนะ นี่มันก็หน้าบ้าน ครับ
บัว การลูกหลานมากสนุกกันเนาะ
เอาไปหมกคือสิยากบ่คือจังได
บ่บ่บ่ดอกยายบ่เป็นหยังครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆคุณน่ะยายขุดแล้ว
สามเหงา
กำลังเป็นหัวซ้ำเงาได้เครื่องแป้งหน่อย โอ้ ยายเราก็แข็งแรงหลาย
แข็งแรงดอก
บ่แข็งแรงดอกแล้วว่าแข็งแรงแล้วเว้ยยังขุดมันได้เสยอยู่
ขอบคุณหลายๆ
มาเฮาเดินทางต่อขอบคุณหลายๆครับยายขอบคุณครับ ส่วนแม่เราก็สิลงไปสวนสวนอยู่ทางใดล่ะแม่บัดนี้ สวนคือกันนี่บ่บักทั่วบักแตงข้าวโพดคือกันนี่บ่
คือกัน
โอ้แสดงว่าปลูกหลายเนาะปลูกแทบสิเบิดบ้านเลย สมกับเป็นบ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ว่าหมดบ้านอีหลี
เบิดบ้านอีหลีว่าขนาดกลางบ้านยังมีบ่แม่
กลางบ้านยังได้ปลูก
นั่นโอ้ ปลาเฮาหอมบ้านโลดแล้วว่า ปลาเฮา
จะปลูกทั้ง
โอ้
ไปทั้งปลูกกระปลูก
โอ้ ปลาเฮานำไปเบิ่งเฮาตามไปดู
หาเบิ่งว่าจะไปผู้ผี
ยายกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วแล้วบ่ <laughs> จักปีละยายปีนี้โทษนะครับ จักปีละปีนี้
ปีนี้บ่ อายุบ่
ครับ
แปดสิบแปด
ปาด แปดสิบแปดละยายเรายังแข็งแรงอยู่
โอ้ยบ่แพง
<laughs> โอ้ก็แข็งแรงแล้วนั่งป่านนี่เนาะนั่งเดินเหินกับจักหน่อยนึงตามสภาพเนาะครับเนาะ แปดสิบแปดแล้วอยู่ยายแล้ว
ออดอดแดดอยู่
ครับ
บ่สมบูรณ์ปานใดแหละเดี๋ยวเขามา
ครับ เอาพี่น้อง
บรรยากาศ
ขับวนรอบบ้านเบิ่งก่อนจำไปเบิ่งสวนเกษตรอีกเพิ่นว่าปลูกอยู่เรื่อยๆเนาะไปไสกับพ่อเขาตรงไปเลยบ่เฮาเลี้ยวนี่ก่อน
ลงไปก่อน วนไปทางไหน วนเบิ่งเพราะว่า
นี่นะพี่น้อง
บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
โอ้ยขาเปียก ลุยเหยียบน้ำขาเปียกเลยโอ้ย
งามงามงาม งามครับ
ลงไปใส่อีกละวันเฮา เฮาบ่รู้จักทางไปเพิ่นว่าอยู่กลางบ้านอยู่ไสซั่นน่ะนี่บ่เลี้ยวเข้านี่ก่อนบ่ เฮ้ยตรงไปพุ่น ตรงเฮ้ยเลี้ยว
ยัง
ก่อนเนาะพี่น้อง
ออกมาแม่น แล้วก็สิพาไปเที่ยวครับ นอกบ้าน
แม่ง มันสิวนไปไสเนาะบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ มันคือว่าอยู่กลางบ้านมีปลูกผักปลูกหยังเพิ่นปลูกอยู่ไส แล้วเฮาออกไปไส
แต่ที่เราที่นี่ก็สิปลูกครับโอ้มันเป็นทาง
บ่แม่นแม่นอยู่ลงไปไส
จัก
แม่นบ่ฮึ
นั่นล่ะเพิ่นออกมาย้อนปลูกผัก
อันนี้ศาลาเฮ้ยมันไปพี่บ่
โอ้ยจะแม่นจอดอยู่ไกลอันนี้เนาะ
ฮะ
เพิ่นแนมอยู่หั่นเห็นบ่หั่น เพิ่นแนมอยู่ ไปก่อน
เดี๋ยวเพิ่นเลี้ยวทั้งหลังเฮานะ
เจ้า
ดีเด้อนอนหลับนอนบ่หลับดอกนอนมองอยู่
รับที่แนมว่าไป
บ่นิ่งบ่นิ่งมันนิ่งอยู่
บ่หยังโล
โอ้ โหเพิ่นต้องก็เฮ็ดทางคอนกรีตใหม่บ่เนี่ย
โอ้ทางนี้ทางอ้อมนอกบ้านแล้วเนี่ย
ออกออกนอกบ้านเลยบ่บ้านนี่เฮ็ดจังได
ไปทางผู้ผีนี่ทางผู้ผี โอ้ขึ้นมาเจ้าคิดอะไร โอ
อ้าวเฮาสิ้ไปไสดิออกเลยบ่
ออกเลยนี่
เอ้า
นี่สิออก
คือว่าสิเลาะเบิ่งบ้านทุ่งเกี้ยงคือบ่ได้เบิ่ง
ในบ้าน บ่ได้เบิ่งแล้วเขาเจ้าก็วนกลับไปที่บอก
เอ้า
เขาวนกลับไปบ่จังน้อย
ฮะ
ก่อน
แม่นบ่
ไปอีกให้มันสุดมันจึงออกมา
เออวนไปไสเข้าไปในหมู่บ้านใหม่บ่
เออ
เอา
ไป
เอาพี่น้อง เอาไปนำกันแบบเลี้ยวๆไปเลย
โอ้
โอ้
ย
เลี้ยวโพด
เดี๋ยวไปลงกัน
โอ้ย
ว่า
มาพี่น้อง อันนี้มันสิเป็นทางออกจากหมู่บ้านเพิ่นแล้วเฮาล่องวนเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านเพิ่นไหม
เออ
พอเพิ่นว่าแถวกลางบ้านแถวหยังเพิ่นมีปลูกกะหล่ำปลูกหยังกันนะ เฮาลงมาผิดทางครับอันนี้เป็นทางออกนอกบ้านเพิ่นแล้ว วนกลับเข้ามาอีกรอบนึงไหม เป็นประกวดหมู่บ้านสวยงาม
เออแม่นว่าแต่นั้นวนออกมาทางคำคูกี
ได้อันดับได้อันดับได้อันดับหนึ่งของจังหวัดเลยบ่
ออก เลย แม่นอันดับหนึ่งของจังหวัด
อันดับหนึ่งของจังหวัดอุบลเลยเด้อพี่น้องเด้อ ประกวดหมู่บ้านสวยงามเพิ่นว่า โอ
เออยังเคยประกวดหมู่บ้านโอท็อปเนาะ
้ เออหมู่บ้านโอท็อปหมู่บ้านสวยงามหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเออเออหลายอย่างอ่ะนะ
ความทันสมัย
นี่พี่น้อง
เออเออเดี๋ยวมันก็ไปถามคนเพื่อนเพื่อนคนหัว
ข้าเจ้าตัดออกเบิดแล้ว ตะกี้เพิ่นสิมีกะหล่ำมีหยังปลูกโอ้นี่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 โอ้นี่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 เหลือแค่นี้เพิ่นตัดออกเบิดเลย
โอ้ นี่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  โอ
มัน้แก่เหรอครับ นี่ถนนสายวัฒนธรรม ทุ่งเกี้ยง
ถนนสายวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมทุ่งเกี้ยง
ฮักนะทุ่งเกี้ยงเขียวเต็มทุ่งมุ่งสู่ธรรมชาติพี่น้อง โอท็อปหมู่บ้านโอท็อปหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ พูน นั่นก็บ่มีคนอยู่ครับผม แต่ว่าซอยนี่เพิ่นสิเป็นแบบว่าปลูกกะหล่ำปลูกผักเหนียงนะครับแต่ว่าเฮามาบ่ทันเนาะครับ เฮามานี่คือมันแก่แล้วเพิ่นตัดไปขายแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอยู่ครับมึงนะ พุ่นนะ กะหล่ำกะหยังเพิ่นครับ โอ้ยบักม่วงหน่อยดกคักเด้อพี่น้องเด้อ นะ กำลังจับเลยบักม่วงหน่อย อืมบักม่วงหน่อยตัวนี้ดกคักพี่น้องเลย นะพาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ยเสียดายเด้อครับเด้อ มาว่าท่านมันเพิ่นตัดออกเบิดแล้วช่วงที่มันหัวใหญ่ๆดอกงามๆนี่คือสิงามครับพุ่นนะ เนี่ยเป็นหัวเป็นดอกเลยพุ่นนะ โอ้ย สองข้างทาง ถนนสายวัฒนธรรมทุ่งเกี้ยงนะ พูนครับมันก็สิยาวลงไปพุ่นแหละเดี๋ยวสิพาขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปพุ่นเนาะครับเนาะตอนนี้เขาบอกกายย่างไปเจ้าทินมอง เนี่ยข้างนี้เพิ่นก็สิเป็นแถวเบิดเด้อครับมึงเนี่ย นั่นนั่น นั่น เจ้าทินเอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปใส่เข้าตรงลงไปบ่
ลงไปเลย
พี่น้องคนปลูกกะหล่ำปลูกดอกผักงามๆพูดนะโอ
กลางสวนโอ้
้ โอ้ยพี่นะเบิ่งเนี่ยกะหล่ำเราปลูกเป็นแถวดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
เออปลูกน้ำหนาบ้านเนาะ
<laughs> งามงามกำลังเป็นหัว
เป็นหัวครับ
โอ้โหทางพี่รถตัดเบิดเลย
โอ้
เนาะ
ปลูกเต็มเลย
โอ
ยังป้ลูกตุ่มปลูกได้ถุง
คุณเนาะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยก็ย้อนเราได้หมู่บ้านอันดับหนึ่งเราปลูกผักปลูกหยังอันนี้คือเขามาตอนที่มันมันว่ายแล้วเนาะ
แม่นตัดไปขายปักแซงเบิดแล้ว
ตอนวันหนึ่งหันยังสิงามกว่านี้ มึงนะพี่น้อง
วายแล้ว
โอ้ย
อันนั้นยังไหน
อุ้ย
งาม
เป็นอาหนองน้ำบ่หรือหยัง ตรงไปบ่ โอ้ยเป็นอ่างเก็บน้ำมันเป็นหนองน้ำอีหยังเพิ่น โอ้บ่เป็นสวนผักคือเก่า
น้ำพักบ่
สวนผักกับคอกงัว
เออเขียวๆว่าแม่น้ำแม่นเนาะเอ็งแยงเอ็งแยง
<laughs> ผมนึกว่า ผมนึกว่าเป็นหนองน้ำ
โอ้หม่องประปานี่จอดจอดจอดไป สวนอยู่แถวนี้
พุ่นละ โอ้
ลงจอดเดี๋ยวเด้อขออนุญาต
พี่น้องแปลงสาธิตการเกษตรแบบพอเพียง นางลำพันธ์นามเสนาครับผมหมู่หก ตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลครับบ้านทุ่งเกี้ยง บ้านทุ่งเกี้ยงหมู่หกตำบลพะลานอำเภอนาตาลครับผมมึงนะ นี่ เข้ามานี่คือเราตัดไปขายสิเบิดแหละเด้อพี่น้องเด้อเราปลูกมึงนะ เอาไปขายช่วงบางหันมันเป็นงานปากแซงนะครับ อืม เราตัดไปขายสิเบิดแล้ว เหลือบ่หลายปานใดครับแต่ว่าก็ยังโอ้งามมึงไง คนปลูกใส่ยังสี่นะครับโอ้ย งามอีหลีจักเพิ่นเอิ้นสลัดอีหยังครับ เนี่ยผักเปียกของเรา นึงนะครับอุ้ยแปลงผักแปลงหยังเรา เราเฮ็ดดีอีหลีเลยครับเด้อสวยงามมาก เนี่ยแปลงสลัดเพิ่นเอิ้นสลัดหยังล่ะดอกแดงๆจังซี่ อือ นี่นะ ลงไปผุ่นก็สิเป็นผักบุ้งผักหยังของเราไปเด้อครับเด้อ อืม ปลูกเองขายเองแล้วก็สิตัดไปขายตามตลาดแต่ว่าช่วงเมื่อกี้ไปขาย อยู่งานวัดปากแซง
เที่ยงหน้าแบบว่าอยู่หน้าก็เลยอยู่นี่
แล้วเฮือนอยู่บ้านเฮือนอยู่ในบ้าน
บ้าน
อืม อันนี้มาเฮ็ดอยู่เพราะได้เฝ้าให้เฝ้าสวนเนาะครับเนาะเฮือนในบ้านก็มี
เขาหัวเขาซ้อนเขา
ครับ
เขาสวนไปอยู่
มีทั้งวัวทั้งยังคนละ
<laughs>
มีเขาโลกเขาเมาคน
นั่นครับ โอ้ฮอดยามข้าวเม่าก็เฮ็ดข้าวเม่าพร้อม
ทางนี้วะ
โอ้
โอ้ยขออนุญาตเบิ่ง
โล่งข้าวเม่า
บ่เป็นหยัง
<laughs> มึงนะ พูดน่ะผักเล่า อืม เอาผักขึ้นสายไหม งามเด้อครับเด้อ อืม แปลงผักเบี้ยผักลงมาผุดเป็นหน้าปังแล้ววะบักโม่ก็มีเลยครับเด้อ โอ้ย ใส่รถไถต่ำ
แต่เราใช้ตำ
อืม
เจ้าของกับมีแต่ก็มาซักอะไรเอา
โคกแบบโบราณ
กระเดื่องตำ
ตำแล้วก็เอามือค้นค้นระวังดีๆมันสิตำมือเจ้าของ
เอามือคนน่ะมีไม้
โอ้เป็นไม้ค้นครับ
เพิ่นมีไม้พายคือไม้พายนี่เด้นี่ไม้
ไม่ ไม่สักลาย
ตำข้าวเหมา
นี่
โหลเขาบอก
ไม้เพิ่น
โอ้ไม่พ่าย
โอ้แล้วก็เอานี่คน
ไม้พายค่ะ
อันนี้เป็นอย่างแต่แนวตีเข่าบ่ครับจังได
เนี่ย
เนี่ยตีปัน
ตีเขาไว้ง่ายตีเขาได้ตี
เนี่ยตีเขาเวลาเกี่ยวเขา
โอ้
เขาเมา
คือดีเถอะเนาะครบเสร็จครบวงจรเลย
เมามากกับปันเอา
โอ้ยมาเห็นตอน
นี่หมอกระทะเป็นลูก
กระทะควรบ่ครับ
ก็เป็นขัว
อันนี้อันนี้ขั้ว
ตัวนี้ก็ใส่ได้หมุน
อื
โอ้ขั้วใส่ระบบอันนั้นอีกอันนี้บ่แม่นว่าสิเอามือคนได้นี่
ม
บ่
เฮ็ดหลายคนเลยบ่ครับเป็นเป็น
สองสามคน
สามสี่
อื
คนผู้แล้วมันจะ
มมันจังท่านเนาะครับเนาะ อู้แต่มาเห็นตอนเฮ็ดกรรมวิธีการเฮ็ดข้าวเหมานี่ก็สิดีเนาะเพิ่นเฮ็ดช่วงไหนนะใหญ่
ช่วงนี้แหละช่วง
จ้ะ
อันนั้นเขาพ่อเมา
ช่วงเกี่ยวช่วงเขาพ่อเหมา
โอ
นะ
เดือ้นเดือนเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
ครับ
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
อื
เดือน
เดือน
ม
ตุลาตุลา
ตุลา
ครับ
เดือนตุลา
โอ้เดือนตุลา
การเฮ็ดข้าวเหมาเนาะ
นี่กำลังล่องเบิงเฮ็ดล่องเบิงหันไห้หนึ่งหัน
นี่ก็ลองมือเขาหน้าปังนี่ก็ลอง
อ๋อ
เฮ็ดหน้าปังเฮ็ดขาวเหมาล่องเบิงมันสิเป็นจังได
ยังก็เว้นกับปั้นข้าวเหมาตำข้าวเหมาตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่นี่เบิดมื้อ
นั่นคือกันตีหนึ่งตีสองผมมันตำ
โอ้ ย
แต่ลูกค้าสั่ง
โอ
แล้วแต่ลูกค้าเขาสั่ง
้ ครับ
ลูกค้าสั่งก็
เฮ็ดบ่ทันดอก
ข้าวเหมาเด้อครับ
มันเทื่อก็ได้เขาจะเอาหลาย
เฮ็ดบ่ทันเขาเจ้าเอาหลายมันขายเป็นโลบ่บัดครับ
ขายเป็นโลครับ
โลเท่าไหร่ล่ะครับข้าวเหมา
หัวโลหนึ่งร้อยแปดสิบ
โอ้แพงคือกันเด้อเนาะเพราะมันเฮ็ดยากเนาะครับเนาะ
น่า
เดี๋ยวสิมาคั่วมาปั่นมาต้ม
มาขัวมาปั่นมาตำ
โอ้มาตำอยู่นี่พุ่นหลาย
บ่ว่าแต่อันเพื่อสิเพื่อสิปลูก
เทื่อสิปลูกอีก
เพื่อสิปลูกว่าเป็นอันห่วงเขาเพื่อสิได้มาหูด
ตั้งแต่ปลูกแต่หยังพุ่นเนาะ
ครับเพื่อที่ได้เก็บได้เกี่ยวเขา
เพื่อสิขัวเพื่อสิตำ
แต่ว่ามันก็แซ่บเด้อครับข้าวเหมาบ้านเฮามันอ่อนแซ่บเนาะ
แต่ว่ามันแซ่บมันหอม
ครับมันอ่อนมันหอม
แม่น
บ่คือเขาเจ้ามาขาย
อืม อันนั้นมันจะแข็งเนาะครับเนาะ
เขาเจ้าหันมาขายเขาเจ้าซื้อเอามาแล้วเขาเจ้าก็
อันนี้เฮาตำมันละนิ่ม อื
เขาสี
มายังเอาแหละ
ม
เอาว่าติตัวนั้นเขาสีเอาว่า
ข้าวเหมา
ตัวนี้มันนิ่มครับช่วงนั้นช่วงเขาเจ้ามาขายเขาเจ้าซื้อเอา
มันอยากแข็งเลยล่ะคือว่า
อันนี้เทิงตำมันก็นิ่มแล้วเนาะครับเนาะตำแบบอู้โคกโบราณ
นิ่ม นิ่มอ่อน หอม
ครับ อืม
เอามาคั่วสีมันก็หอม
โอ้ เดี๋ยวมีโอกาสจังฮอดยามเพิ่นเฮ็ดข้าวเหมาจังมาเบิ่งเฮา จังมาเบิ่งขออนุญาตมาเบิ่งกันเด้อตายามนั่น
นี่ไฮหนึ่ง ผมปลูกไว้ไฮหนึ่งจัก
อื
ปลูกเพิ่นปลูกไว้หันเพิ่นมันถอกแล้วชุ่มเพิ่นปลูกก่อนผม
ม โอ้นั่นล่องให้นึงนั่นล่องเสียวไม่เฮ็ดข้าวเหมาบ่ครับนั่นโอ
ครับ ลองเบิ่ง้
ล่องเป็นข้าวหน้าปังแต่ว่าปกติเฮาเอาข้าวหน้าปีเนาะครับเนาะเฮ็ด
คิดว่าน้ำห้องมันบ่เพียงพอ
น้ำมันบ่เพียงพอเฮาใส่จังไดมันเจาะบาดาลบ่ครับ น้ำอะ โอ้น้ำสา
ผู้ผู้น้ำสาผู้ที่มาใส่
โอ้ น้ำก็สิบ่เพียงพอ
ใส่คนลาย
แต่ว่าน้ำใส่น้ำหยังเฮาเพิ่นก็เจาะบาดาลบ่ครับนี่
ใส่น้ำประปาใส่
โอ้น้ำประปาเฮา พี่น้องเขาเล่าสิเอามาเฮ็ดข้าวเหมาลองเบิ่งเฮ็ดเป็นข้าวหน้าปัง ปกติข้าวหน้าปีนี่แหละเฮ็ดครับ โอ้ย นี่เล้าน้อยแบบโบราณเฮาพี่น้อง ใส่ประตูกับใส่ไม้หาหกแผ่นเรียงกันเวลาเขาสิขึ้นเนาะก็ค่อยถอดออกถอดออกแต่ละแผ่น
กระสือกระสือ
<laughs>
โบราณเนี่ยกระสือใส่เขาก็มี
หายากเด้อเล้าน้อยแบบ
กระสือกระสือ ที่เขาใส่เขียน
ไม้พายก็มี
กระสือใส่เขาเราเขากันพอดีตกว่า จังหวัดอุบลราชธานี
ไปพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิงบ้านทุ่งเกี้ยง ตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลครับผม เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง นอนหน้าเลี้ยงไก่ปลูกผัก ไปต่อน้ำกันเลยครับผม